โอ๊ยโอ๊ย ข่าวใหญ่ค่ะข่าวใหญ่ทุกคนมาดูนี่แล้วค่ะทุกคนคะอย่าไปกินร้านนี้นะคะร้านเนี่ยมีปัญหาด้านความปลอดภัยค่ะ และนี่คือเจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้านคนนี้เนี่ยใจดำมากๆเลยค่ะทุกคน
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะทำไมเขาเหมือนแกล้งปวดท้องเลยอะ
แกกินหนักๆหน่อยโอ๊ยทุกคนคะดูสิคะ ลูกค้าคนนี้ปวดท้องใกล้จะตายแล้วค่ะ
เป็นไปไม่ได้ครับ ร้านอาหารของผมเนี่ยสดใหม่ทุกวันเลยนะครับ คุณผมเรียกหมอให้นะครับ แล้วใครที่กินอาหารร้านผมเนี่ยเราเป็นแบบนี้ ผมรับผิดชอบเองครับ เดี๋ยวผมจะเอาอาหารไปตรวจ
จะตรวจอะไรคุณก็แค่หลอกให้พวกเราเนี่ยตายใจพอถึงเวลาเนี่ยก็เอาผลตรวจอะไรก็ไม่รู้มาให้พวกเราเนี่ยดูคุณบอกว่าไม่เป็นอะไรพวกเราก็ต้องไม่เป็นอะไรหรอคะทุกคนคะอย่าไปเชื่อนะคะเจ้าของร้านคนนี้เนี่ยใจดำแล้วยังเสียสติอีกทำลายลูกค้า
ทำไมเป็นแบบนี้ ฮะ เหรอ
เรื่องนี้ทุกคนไม่ต้องห่วง ฉันจะทำให้ทุกคนกระจ่างเอง
จริงๆแล้วอ่ะฉันก็กินร้านนี้หลายครั้งนะก็ไม่เห็นปวดท้องไม่เห็นเป็นไรเลยสบายดีนะ
เขาก็เคยแจกอาหารด้วยนี่ เจ้าของคงไม่ทำอะไรแบบนี้หรอก
ใช่ ฉันว่านะ เราต้องปกป้องคนดีไอ้พวกเนี้ยเป็นคนชั่วพวกเราไล่มันไปไปไปเลยออกไป
ออกไปเลย
ไป
เฮ้ย เธอนี่มันไร้น้ำยาจริงๆเลยนะแค่ไปทำเรื่องนี้ก็ทำไม่สำเร็จเนี่ยร้านฟีฟ่าที่มันขายดีทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีส่วนผสมพิเศษอะไรหรือเปล่าที่อยู่ในเนื้อ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เธอจำไว้นะ เธอต้องจัดการฟีฟ่าตอนที่เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งไม่อยู่เท่านั้น
เข้าใจแล้วค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบจัดการเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
นี่คุณ ทำอะไรอ่ะถ่ายรูปไม่ได้นะคะนี่มันเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเรา
มั่วแล้วอะไรฉันไม่ได้ถ่ายซะหน่อย
ก็เห็นอยู่เนี่ยว่าคุณถ่ายอ่ะ
ก็ฉันไม่ได้ถ่ายนี่
เขาแค่มาดูเฉยๆมั้ง
อ๋อ ฉันว่าแล้วไอ้สูตรหมักเนื้อที่พวกแกใส่ไปเนี่ยพวกแกต้องใส่อะไรเพิ่มที่ไม่ควรใส่ใช่ไหม ว่าแล้วทำไมฉันรู้สึกอยากกินตลอดเวลาแบบแปลกๆทุกวันเลยอะ
คงไม่หรอกมั้งแต่ฉันก็กินไปตั้งเยอะเลยนะจะไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิฉันก็กินไปเยอะเหมือนกันนะแกฉันจะไม่เป็นไรใช่ไหมอะ
นี่ทุกคนครับ ร้านผมเนี่ย ได้ใบรับรองมานะครับสะอาดปลอดภัยแล้วก็ถูกหลักอนามัยครับ
ใครจะไปรู้อ่ะอาจจะแอบทำหลังตรวจสอบก็ได้ใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนฉันใช่ไหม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 
ก็เป็นไปได้นะเว้ย
อาหารที่เนี่ยไว้ใจได้ทุกจาน แล้วก็ยินดีจะให้ตรวจสอบได้ทุกเมื่อ แต่ที่เธอมาที่เนี่ยเพราะเธอได้รับคำสั่งให้มากลั่นแกล้งใช่ไหม
เธอจำไว้นะ เธอต้องจัดการฟีฟ่าตอนที่เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งไม่อยู่เท่านั้น
โห นี่มันตั้งใจกลั่นแกล้งกันชัดๆเลยนะเลวมากเลยอะ
เป็นยังไง นี่จะบอกอะไรให้นะ ร้านของเราเนี่ยอร่อยด้วยฝีมือล้วนๆจ้ะ มีอะไรจะพูดอีกไหม
เดี๋ยวก่อนคุณ นี่คือสูตรลับพิเศษจากทางร้านเรา เอาไปให้โอโซนสิ
ฟีฟ่านะฟีฟ่าเดี๋ยวนี้ทำตัวดีนักใช่ไหมได้ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าจะดีได้แค่ไหน เอ้า คุณเสือครับเชิญนั่งก่อนสิครับ
กูไม่นั่ง มึงรู้ไหมเมื่อ3 วันก่อนกูกินเนื้อร้านมึงอะกูขี้แตกแล้วแต่มึงกินหมดเลย มึงเอาเนื้อต้องตีอะไรให้กูกินอะฮะ
ใช่ฉันเนี่ยจะร้องเรียนร้านคุณ
นี่ พวกคุณสองคนปั่นประสาทอะไรผมเนี่ย
ปั่นประสาทเหรอร้านคุณอะเอาของแช่แข็งหรือว่าของหมดอายุมาทำหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
คุณอย่ามากล่าวหาผมแบบนี้นะ
นี่มันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนี่
จำฉันได้ไหม วันนั้นแกโกงฉัน ฉันยังไม่ได้คิดบัญชีกับแกเลย เนื้อที่เอามาขายก็เป็นเนื้อเกรดต่ำแกมันเร็ว ไปกับฉันเดี๋ยวนี้
ไปเลยเอาตัวไปเลย
ไม่ คุณมาผมอธิบายก่อนสิครับ
สาธารณสุขไปตรวจก่อน
ผมอธิบายได้ครับ
นายผ่านการทดสอบของฉันแล้ว ต่อไปนายคือเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง
ท่านเชื่อใจในตัวผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถ้าผมเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งแล้วเนี่ยไม่คิดว่าผมเนี่ยจะใช้เงินในทิศทางที่ผิดแล้ว
ไอ้เงินมันสำคัญต่อการทำธุรกิจก็จริงแต่คนอย่างนายที่มีเมตตา มีความซื่อสัตย์แล้วก็ใจดีกับผู้คนขนาดนี้มันสำคัญยิ่งกว่า <laughs> ยินดีด้วย
ขอบคุณมากนะครับ เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
ฮะ โห ฉันอ่านรายงานมาว่าร้านเนี้ยใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วก็อาหารอร่อยมากโดยเฉพาะหมาล่าสูตรพิเศษของเขาอะอร่อยมากเลยอะ
ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าร้านเนี้ยมีเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งจริง
ฉันอยากขอพรให้เทพเจ้ามั่งคั่งประทานพรให้ฉันรวยๆเลยอะ
ฉันไม่ใช่เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งแล้ว เขาต่างหาก
คุณ
ฟีฟ้าคะคุณจำฉันได้ไหมฉันคือลูกน้องเก่าของคุณไงคะตอนนี้ฉันเปิดร้านหมาล่าแล้วนะคะแล้วร้านของฉันนี่ก็ขายดีมากเลยค่ะฉันต้องขอบคุณเงินทุน100,000 บาทแล้วก็สูตรหมาล่าของคุณด้วยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ดีมากเลยครับ
พี่ฟ้า ผมขอกลับมาร่วมทำงานด้วยได้ไหม
แล้วนายคิดว่าไงล่ะ